อุ้ยมัน ตัวนี้อ้วนๆอาจจะมีไข่หรือไข่เยอะจ้าจืด หัวขาดอีกละสวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันกับแซ่บกับสวดเหมือนเดิมเหมือนเคยจ้าโอ้ย ต้มอึ่ง จ้าพี่น้องว่าละซื้อไว้ให้น้องเขาบ่มาเอา อือ แก้วกับพ่อมีอยู่แต่ว่า ใส่ข้าวคั่วใส่อิหยังไป พี่น้ำอยู่นี่เบิดละ โอ้ยเมื่อยคักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน โอ้ย อึ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้องอย่าสงสัยเด้อจ้าว่าเป็นหยังหนูคือกินแต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลดหุ่น ลดหุ่นเด้ <laughs> ตีลดได้ปะ ว้าว จะลดได้ไหมคะ อืมพี่น้ำ ฮอด กินอึ่งมาได้ติดเลี้ยงวันนั้น โอ้ อืม ฮอด แก้วปลาแดกพันปีเนาะ บอกว่าละ อืม อืม น้ำอยู่นี่เบิด <laughs> ตักแนวใดจ้ะอืมอย่าว่าหนูเด้อ เดี๋ยวหัวซาหนูเด้อ ไม่ใครบ่ไม่ใคร ว้าย มีอยู่ใครมีอยู่จ้ะเอ้า อืม ขี้ผูป๊อด ไข่มีอยู่นะคะ นิดหน่อยเอาติดเรื่องกับติดรถ หืม โจโลแท้ เจ้าละส่วนโอ้ย เมื่อย หิวข้าวก่อนหิว ไรเบอร์รี่กับ ปลาแดกพันปีกอะ แซ่บไหม โอ้ย นอกจากหิวข้าวแล้ว ไข่ เนี่ยไข่เฮีย อุ้ยมัน จะว่ามันไข่ตัวเดียวเนี่ยผม อืม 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 อืมอืม กระดูกกรอบๆ เออจาง ปลาแดก หาเบิ่งไข่กัน ตัวนี้อ้วนๆ อาจจะมีไข่เออไข่เยอะจ้า อืม โผล่กัน มันมันอยู่ด้วยตัวน้อยๆอืมกินเลย อืม หวานขนาด เปิดว่าล่มกระยาน เสียงเขา อืม ขาอ่อน อืม อืม คือว่าขาอ่อน อืมน้อง พากันไปเรียกกับอัน น้องอยู่ร้าน หนูบ่กล้าจับจ้ะ <laughs> กล้ากินแต่ว่าบ่กล้าจับ <laughs> อืมใคร ใครอยู่เด้ แต่น้องเพิ่นไปเรียกให้ เลือกยังไงพี่เพิ่นว่า ท้องดำๆเอาเลย บัดเอามาบัดพี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวผู้ อืมแต่ตัวผู้ อืม ท้องดำๆแม่นยังแม่นตับเพื่อนวะนะ คือจากหัว โอ้ย มัน เป็นตาจ้อยวะ โอ้ยลุยคักแท้ อืม อืม อืมเป็นว่า คุยไปแดกจางโอ้ไข่ บังไข่เล่า อืม คุยปลาแดก อืม อืม ง่วง อยากกินหลายอย่าง ปลาหมึก หนวดปลาหมึก โอ้ยบัดใจดอกมะ อืมน้ำจิ้ม ซีฟู้ดกันเลย อืม ว่าสุดเลย อืม อืมกรึบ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  อืมเอ็นเพิ่น อืมอืม อืม อืมอืม ใส่ติ่งดิ่งอยู่บ่สุดเลยนี่ เบิ่ง โอ้ฟ้าหลาย กินเลย งอนอะ อืม อืมกรึบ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  อืม